Skoda Octavia สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียม ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Octavia สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่เฉียบคมมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่คมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Crystal Face พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ช่วยให้ทัศนวิสัย ในยามค่ำคืนดีเยี่ยมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขอหน้า สิบแปด นิ้วเสริมความสปอร์ตให้ตัวรถขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดรูปทรงใหม่ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Skoda อย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะ Octavia สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน ที่ใส่ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ดี เอส จี เจ็ด Speed ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่น และเร่งแซงได้มั่นใจการควบคุมพวงมาลัย และช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างพรีเมียม ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งกว้างขวาง พร้อมฟังก์ชัน ปรับไฟฟ้าหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด สิบสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Canton ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงในทุกการเดินทาง ในเรื่องของความปลอดภัย Octavia สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันและ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น Skoda Octavia สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่มองหารถยนต์ ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะได้อย่างยอดเยี่ยมในราคาที่คุ้มค่าในตลาดเมืองไทย